สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดี
ดีพี
พียูเอ
ยูเอเอส
เอส วันนี้นะครับเราจะมารู้จักกับ DPUAS Character ว่ามีอะไรบ้าง DPUAS Character มีเป้าหมายในชีวิต มีความบากบั่นมานะ ตรงต่อเวลา ศรัทธาความดี ความงาม ความจริง ปฏิบัติตามระเบียบของมหาวิทยาลัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความละเอียดรอบคอบ เสียสละเพื่อส่วนรวม มีสัมมาคารวะ สุภาพอ่อนน้อม ทำกิจกรรมนักศึกษาที่มีคุณค่า
และในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอ Mind Map ที่เพื่อนๆได้จัดทำขึ้นมาทั้ง หก หัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีเป้าหมายในชีวิต สอง ตรงต่อเวลา สาม ศรัทธา ความดี ความงาม ความจริง สี่ ปฏิบัติตามระเบียบของมหาวิทยาลัย ห้า มีความซื่อสัตย์สุจริต และ หก เสียสละเพื่อส่วนรวม สำหรับหัวข้อแรกนะคะ มีเป้าหมายในชีวิต ลักษณะของ Smart Goal ที่ควรมีก็ได้แก่ S เจาะจง M วัดได้ A บรรลุได้ R มีโอกาส T มีกำหนดค่ะ หลังจากที่เรารู้จักกับ Smart Goal แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมารู้จักกับการเรียนที่ดีบ้างค่ะ สิ่งที่ต้องทำและไม่ควรทำ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการรักษาเกรด การทำกิจกรรมของมหาวิทยาลัย สิ่งที่ไม่ควรยุ่งเกี่ยวนะคะ ก็คือเรื่องเพศ การเที่ยวกลางคืน อาชีพในฝันหลังจากเรียนจบนะคะ ก็คือ นักบัญชี ซี พี เอ นักวางแผนต้นทุน นักวิเคราะห์ระบบ อาจารย์ หรือเป็น ที เอ ก็ได้ค่ะหลังจากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะ เราสามารถที่จะแต่งงานมีบุตร หรือโสดที่รับมีบุตรบุญธรรมก็ได้ค่ะ เราสามารถให้สินทรัพย์ทำงานแทน เช่น ธุรกิจให้เช่า เงินฝากออมทรัพย์ เงินลงทุน ทอง หุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ต่อไปนะครับ คือตรงต่อเวลา ตรงต่อเวลาหมายถึงการถือตามกำหนดเวลาสำหรับกิจการอย่างใดอย่างหนึ่ง วิธีตรงต่อเวลา เช่น การตั้งเวลาที่นาฬิกาให้ตรงกันทุกเรือน มีการจดบันทึกนัดหมายต่างๆอย่างแม่นยำ มีการวางแผนล่วงหน้า โทษของการไม่ตรงต่อเวลา เป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง มีชีวิตที่วุ่นวายไม่เป็นตามระบบระเบียบ กิจการเกิดความเสียหาย ไม่เป็นที่เชื่อถือของคนอื่น สำหรับประโยชน์ของการตรงต่อเวลา ทำให้เป็นคนกระตือรือร้น ทำงานได้สะดวกรวดเร็ว เรียบร้อย ชีวิตมีระเบียบ และเป็นที่เชื่อถือของผู้อื่น
หัวข้อต่อไปนะคะคือความซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์คือการประพฤติตนไม่เอนเอียง ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม มีความจริงใจ ปลอดจากความรู้สึกลำเอียงหรืออคติ โดยต้องมีความประพฤติทั้งตรงต่อหน้าที่ ต่อชีวิต ตรงต่อเวลา โดยไม่ใช้เล่ห์กลคดโกง ทั้งทางตรงและทางอ้อม รับรู้หน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติอย่างเต็มที่ถูกต้อง สุจริตแบ่งเป็นกายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริตค่ะ มีประโยชน์คือพ้นจากความเดือดร้อน มีคนสรรเสริญ มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ
สำหรับกฎระเบียบและข้อบังคับของมหาวิทยาลัยนะครับ นักศึกษาต้องประพฤติและปฏิบัติตามระเบียบของมหาวิทยาลัย มีการลงโทษนักศึกษาที่กระทำผิด ในกรณีที่นักศึกษากระทำผิดร้ายแรง มหาวิทยาลัยมีอำนาจให้พ้นจากสภาพนักศึกษา โดยมีอำนาจและขั้นตอนการลงโทษต่างๆ และการแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบ
ศรัทธาคือความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ มีสี่อย่างด้วยกันคือ หนึ่ง กัมมศรัทธา คือเชื่อกฎแห่งกรรม สอง วิปากศรัทธา คือเชื่อว่าวิบากหรือผลของกรรมมีจริง สาม กัมมัสสกตาศรัทธา คือเชื่อว่าชีวิตมีกรรมเป็นของตน สี่ คถาคตโพธิศรัทธา คือเชื่อมั่นในองค์พระตถาคต ความดีหมายถึงการกระทำที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและส่วนรวม ความงาม ความงามเป็นความรู้สึกเฉพาะตัวในจิตใจที่อธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ยาก เช่น ทางพุทธศาสนา ความงามคือคนที่มีจิตใจดี ความจริง ความจริงหมายถึง สิ่งที่มีอยู่หรือเป็นอยู่จริงตามธรรมชาติ คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนอยากรู้ โดยความจริงมีสามระดับคือ หนึ่ง ข้อเท็จจริง คือความรู้เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยประจักษ์ทางห้าประสาทสัมผัส คือ รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส สอง ความจริง คือ ความจริงที่เป็นสากล สอดคล้องกับธรรมชาติของความเป็นจริง สาม ความเป็นจริง คือ ความจริงสูงสุด หรือความจริงสมบูรณ์ที่แน่นอนตายตัว
สำหรับการเสียสละเพื่อส่วนรวมนะครับ การเสียสละนั้นกระทำได้ทั้งในยามปกติและคราวจำเป็น เช่น การบริจาคของในวาระต่างๆ ความเสียสละเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานของผู้ที่อยู่ร่วมกันในสังคม โดยการมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละให้แก่กัน ไม่มีจิตใจคับแคบ เห็นแก่ตัว
จาก DPUAS Character นะคะ ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะร่วมทำกันทุกวันศุกร์ค่ะ นั่นคือการสวดมนต์ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ได้บุญนี้ สำหรับท่านหมั่นปฏิบัติวิปัสสนา ขอให้พาได้พบสุขทุกวิถี ประสบพบนิพพานของญาณมุนี ในชาตินี้มีมรรคผลทุกคนเทอญ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้ จงสำเร็จเป็นปัจจัยไร้ราคี ให้ฉันนี้พ้นกิเลสเขตกันดาร หากมิสำเร็จพระอรหันต์ ตัวของฉันอย่าได้พบความขัดสน ขอทวยเทพและสวรรค์จงบันดล ให้เลิศล้นทรัพย์ยศปรากฏมี ความไม่มีอย่าบังเกิดกับตัวฉัน ทุกสิ่งสรรพร้อมมูลบุญราศี คนใจบาปหยาบช้าไร้ปราณี จงหลีกหนีให้พ้นคนใจมาร ยามสิ้นบุญข้าน้อยข้าคอยคลาด หากประมาทขาดสติมิประสาน ขอเทวาอารักษ์ชักบันดาล โปรดประทานสติมั่นแก่ฉันเถิด
อธิษฐานจิตดีๆนะคะ ให้เป็นสิริมงคลกับตัวเรา
ทุกคนคงรู้สึกและรับรู้ได้ถึงความสงบที่เกิดขึ้นในจิตใจ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ขอทิ้งท้ายด้วยคำขวัญของคณะการบัญชีค่ะ
วิชาการโดดเด่น
วิชาการโดดเด่น ปฏิบัติสอดคล้อง
ปฏิบัติสอดคล้อง
คุณธรรมจริยธรรมไม่เป็นรอง
คุณธรรมจริยธรรมไม่เป็นรอง
สิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญ
สิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โสภาผ่องใส มีพร้อมวิชาน้ำใจ คงไว้คุณธรรมและความดี ขวัญเรารวมพลังตั้งจิต ต่างคิดล้อมใจร่วมสี อันฟ้านั้นคือไมตรี เรานี้มีทั้งม่วงเป็นดวงใจ ด้วยเดชะพระสิทธิธาดา พระบุญญาคุ้มเกล้าเราสดใส